พี่น้องบัดน,นี้ต่อจากคลิปที่แล้วน้อยว่าสิไปอันพาไปนฝากเงินกลับบ้านเนาะมาเบึงอันนี้ม่นสมุดบัญชีเนาะหรือว่าปุ้มฝากเงินเนาะอันสีเหลืองนี่ม่นฝากกลับบ้านอ่ะสีเขียวนี่ม่นฝากในเกาหลีเนาะเดี๋ยวน้อยนับเงินก่อนน้อยสิฝากจากสองแสนเพราะว่าเหตุเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งเนาะหนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิ0 0 0มสิบสีาสกสบฝากกับบ้านแล้วนั่นเอาใส่สมุดสีเหลืองนี่เนาะเพราะว่านี่เป็นฝากโอนกับบ้านเขานะถ้าหากว่าพี่น้องคนใดที่ว่าจะเข้ามาหาเงินในเกาหลีนะแบบถูกกฎหมายหรือว่าผิดกฎหมายเองก็แล้วแต่เนาะให้เปิดบัญชีมาพร้อมเลยไปเปิดบัญชีกับธนาคารอ่า การค้าการตั้งประเทศเนาะแล้วมาพี่แล้วก็ไปธนาคารเคอบนี่แหละไปเปิดบัญชีกับธนาคารนี้เนาะเพราะว่าเวลาโอนเงินโอนอย่างมันจะง่ายจะสะดวกแบบนี้นะ่ะหระสีเขียวนี่เราเป็นโอนใส่ฝากใส่เราเป็นเอาไว้ใส่ในเกาหลีนี่เนาะก็ะเจ้ากระสิเฮ็ดเป็นบัตร atm ให้เราเลยอันนี้เงินที่เหลือน้อยกระสิเอาไวไ้ใส่จ่ายเพราะว่าอันไว้ซื้อของตอนของฝากเนาะน้อยไกล้สี้เมือแล้ววันที่สิบเก้านี่แหละ ค่ะแบบบ่มีอย่างบ่มีอย่างเปลี่ยนแปลงเนะาะก็จะได้เมือวันที่สิบเก้าพาหากพี่น้องอาทางบ้านคนใดอยากมาลินมายามน้อยก็มาเด้อน้อยอยู่บ้าน,นาคาเมืองนาใส่ทองไปบ่บอาอะไรที่ยายห้างไปกันเลยตอนนี้น้อยมาหอดธนาคารแล้วเนาะเนี่ยธนาคารเคอีบนะ เดี๋ยวเขาเข้าไปโอนเงินเลยนี่เขามาหอดตู้ ATM แล้วเนาะเขาสิโอนผ่านตู้ขั้นตอนแรกก็เอาสมุดเอาปุ่มในปอนเข้าไปเนาะ อาปุ๊บบอลเข้าไปแล้วแล้วก็เลือกภาษาเนาะให้กดบอลนี้เนาะตอนนี้เป็นภาษาไทย เขาก็จะถามเขาว่าฝากเงินหรือว่าถอนเงินแล้วก็โอนเงินเนาะอยู่ตรงนี้เนาะเขาฝากเงินเขาก็กดฝากเงินเลยเอาเงินป้อนเข้าไปนี้เนาะึบยืนยันบนนี้เนาะตอนนี้กำลังนับเงินนะ โอเคแล้วละเอไปอัน,นี้เนาะแล้วก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องเนาะน้อยโอนไปสองแสนแล้วเขาก็จะมีสลิปให้เขาพร้อมเลยแบบนี้ง่ายๆแบบนี้แหละเนาะ นี่แหละพี่น้องน้อยโอนแล้วละโอนเสร็จเรียบร้อยเนาะง่ายเลยยากน้อยว่าง่ายเนาะโอนเงินกลับบ้านแบบนี้แหละถ้าแบบว่าผู้ใดสะดวกโอนแบบนี้เนาะก็โอนผ่านไปรษณีย์ก็ได้เนาะโอนทางไปรษณีย์เนาะก็ได้คือกันตอนน้อยมาแรกๆใหม่ๆน้อยก็บรฮู้จักเฮ็ดแบบนี้เนาะบ,บ่มีบัญชีน้อยก็โอนผ่านไปรษณีย์เนะาะเกษียข่าบริการล้านนึ่งตัวห,ห,ห,หมื่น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 นึงเนาะง่ายสะดวก ถ้าผู้ได้บ่บมาโอนผ่านตู้ก็แม่นให้โอนผ่าน ATM เนาะเนาที่เขามี ATM สมุดสีเขียวนั้นอะฝากเขาหัวสีเขียวนั้นแล้วก็อยากโอนเมื่อไรก็โอนแล้วแต่เขาสะดวกเนาะสิขออันนจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหนะ้า